ณตอนนี้การศึกษาในตัวระบบภาพใหญ่บังคับ ไกลๆให้หลายๆคนมี mindset ว่า เอาฉันรอด แต่มันมันไม่ได้ง่ายหรือมันไม่ได้ simple แค่นั้นน่ะ หลายๆคนเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่ทำให้เขาไม่พร้อมจะเรียนรู้แต่แรกด้วยซ้ำก็ต้องไปเรียนโรงเรียนที่ รัฐจัดให้โชคดีก็เป็นโรงเรียนมีคุณภาพ โชคไม่ดีก็เป็นโรงเรียนที่ไม่มีคุณภาพ เขาก็จะได้ทักษะท่องจำทำตามที่มีอยู่มาตลอด อยู่คู่ระบบการศึกษาไทยมาตลอด มันทำให้เขาไม่เห็นคุณค่าของการศึกษาอีกต่อไป เขาไม่เข้าใจว่าทำไมตัวเขาจะต้องเรียน เด็กกลุ่มนี้ก็จะค่อยๆหลุด ออกจากระบบการศึกษาไปทีละนิดทีละนิด ในขณะที่อีกฟากฝั่งเราก็มีเด็กกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนในทุกมิติ อยากได้รับการสนับสนุนแบบไหนล่ะ รัฐจัดหาให้เพราะคุณเก่ง คนที่รอที่จะได้รับการสนับสนุน ก็ได้รับการสนับสนุนแบบไม่เพียงพอต่อบริบทของเขา ไอ้ส่วนคนที่ได้ก็ได้ไปเรื่อยๆ
พบกับบุคคลต้นแบบจากทุกสาขาอาชีพกว่า สามสิบ คนที่จะมาแบ่งปันแนวคิด และคุณสมบัติการเป็นพลเมืองโลกในงาน THAICOM Foundation Talk สองพันยี่สิบสอง Global Citizen เพราะเราเชื่อว่าคนไทยต้องเก่งให้จริง แล้วไปยืนบนเวทีโลก เจ็ดถึงเก้า ตุลาคมนี้ที่ Voice Space ถนนวิภาวดีรังสิต ลงทะเบียนฟรีได้ที่ THAICOM Foundation ดอท โอ อาร์ จี จำกัดเพียง ห้าร้อย คนต่อวันเท่านั้น มูลนิธิไทยคม ตื่นรู้ คิดได้ ทำเป็น